โอเค ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Afterlife Channel นะ วันนี้นะครับเราอยู่ในวิดีโอสอนเล่นตัวละครใหม่นะครับ ก็เป็นตัวละครมิซึกินะครับในภาคโบโรโตะแล้วก็ที่เป็นโหมดเซียนนะครับผมก็คือตัวละครที่มายืนอยู่หน้าหมู่บ้านตรงนี้เลยนะครับผมก็ตัวเนี้ยผมสุ่มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สุ่มไป110คัมภีร์นะก็ได้มา40เศษพอดีนะครับผมก็ได้ไปลองเล่นมาสักพักหนึ่งแหละก็บอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับแล้วก็ skill ไม่ได้เข้าใจยากอะไรนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวละครนี้ว่ามันมี skill อะไรบ้าง skill มันมีความสามารถยังไงนะครับแล้วก็จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมต่อกันในโหมดฝึกซ้อมได้เลยนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโหมดฝึกซ้อมกันแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ มาทำความรู้จักเกี่ยวกับการโจมตีปกติของตัวละครมิซึกิกันก่อนนะครับ การโจมตีของตัวละครนี้นะครับจะมีทั้งหมด 5 จังหวะนะครับผม ก็คือจังหวะแรกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นพุ่งไปตีอย่างนี้นะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่อยู่ในระยะที่ว่าเราโจมตีโดนศัตรูเนี่ย มันจะ warp ไปนะครับ มันจะ warp ไปอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราอยู่ในระยะที่สามารถโจมตีศัตรูโดนนะครับ มันจะไม่ warp นะครับผมเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยู่ในระยะเนี่ย มันจะ warp ไปนะครับผม แบบเนี้ย แบบเนี้ย ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการโจมตีปกติในจังหวะแรกเนาะ ในจังหวะที่2ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม จิ้มงูอย่างนี้นะครับผม 1 2 แล้วก็จังหวะที่3มันก็จะเป็นอย่างนี้ บึ้ม จิ้มฝั่งหนึ่ง บึ๊บ บึ้ม 3 นะครับ โอเค แล้วก็จังหวะที่4นะครับผม มันก็จะเป็นอย่างนี้ บึ้ม ประมาณนี้นะครับ 1 2 3 4 แบบนี้ 1 2 3 4 แล้วก็จังหวะที่5ก็จะเป็นจังหวะนี้นะครับผม เป็นการปล่อยพายุลมออกไปนะครับ 1 2 3 4 5 แบบนี้เลยนะครับผม 1 2 3 4 5 ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการโจมตีปกติของตัวละครนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น skill 1ของตัวละครมิซึกินะครับผม โดย skill 1นะครับมันจะสามารถกดใช้ได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ การใช้ skill 1จังหวะที่1มันจะเป็นอย่างเงี้ย พุ่งไปโจมตีศัตรูอย่างนี้เลยนะครับผม ก็อย่างเช่นมันจะโยกขึ้นบนลงล่างได้นิดหน่อยนะเห็นไหมนี่เห็นปะมันจะโยกขึ้น ขึ้นบนลงล่างได้นะครับปึ๊บ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมแล้วเราสามารถใช้กับหลังได้ปะใช้ได้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะมันสามารถใช้กับหลังได้ด้วยนะครับ พุ่งไปข้างหลังแบบนี้ สามารถทำได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนที่2เนี่ยครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ปึ้มพุ่งไปพุ่งไปอย่างงี้ ก็จะเป็น1 2พุ่งไปโจมตีประมาณนี้นะครับผม มาดู1เนี่ยครับแล้วก็2เนี่ยครับจังหวะที่2ไม่สามารถโจมตีศัตรูที่นอนอยู่กับพื้นได้นะ ปึ้มเนี่ยเห็นไหมไม่โดนนะครับผมแล้วก็มาดู skill 1ในจังหวะที่3นะครับผมจังหวะที่3เนี่ยมันจะเป็นการปล่อยงูออกไปนะครับในการปล่อยงูนะบอกเลยว่ามันสามารถงัดศัตรูที่อยู่กับพื้นได้ด้วยนะอย่างเช่นศัตรูมันนอนไปเนี่ยปึ๊บเราสามารถงัดมันขึ้นมาได้นะครับแบบนี้ ประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นไหมจังหวะที่1ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมสามารถแบบว่างัดศัตรูขึ้นมาได้นะ แต่จังหวะที่2ไม่สามารถทำได้นะ จังหวะที่3มาทำได้นะครับ ประมาณนี้1 2นะครับผมมาดู นี่เห็นปะจังหวะที่3มันจะสามารถงัดศัตรูขึ้นมาได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมในส่วนถัดมาของ skill 1นะครับผมมันสามารถใช้คู่กับการโจมตีปกติได้ด้วยนะอย่างเช่นว่าเรากด skill 1แล้วกดการโจมตีปกติมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผมปื้มนะครับประมาณนี้นะมันเป็นการพุ่งไปหาศัตรูนะค่อนข้างไกลอยู่นะผมปึ้มมาประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะมีการโจมตีตามมาด้วยนะพอเราพุ่งไปอ่ะ ปึ้มแล้วก็จะมีการโจมตีแบบนี้มาด้วยนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะใช้ skill 1ไป1ฮิตเลยนะครับในการ ทำ combo แบบเมื่อกี้นะครับก็คือ skill 1เนี่ยมันจะใช้ได้ทั้งหมด3ครั้งใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่ที่เราใช้ skill 1แล้วกดการโจมตีปกติเนี่ยมันเหมือนการใช้ skill นั้นไปฮิตหนึ่งแล้วมันจะกระโดดมาฮิตที่3เลยเห็นปะ มันจะกระโดดมาเห็นไหม skill ครั้งที่2มันจะหายไปอ่ะเห็นไหมมันมากระโดดมาอันที่3เลยนะครับอย่างเช่นปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมปึ๊บแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วมันก็กระโดดไปอย่างเงี้ยเป็นขั้นที่3เลยประมาณนี้ มันจะเสียฮิตไป1ครั้งเลยนะในการใช้ skill 1นะครับผมเราสามารถใช้ skill 1ไปครั้งหนึ่งก่อนได้นะแล้วก็กด skill 1กับการโจมตีปกติก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไม่สามารถกด skill 1 2ครั้งแล้วก็กด skill 1พร้อมกับการโจมตีปกติได้นะเนี่ยเราไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะ2เนี่ยไม่สามารถทำได้นะแต่ว่าเราสามารถทำได้อย่างนี้นะครับผม1แล้วก็กดการโจมตีปกตินะครับนี่แบบนี้นะครับหรือว่าเราจะใช้แบบนี้ ปึ๊บ แบบนี้แล้วก็แบบนี้แบบนี้ก็ได้นะครับในส่วนของการใช้ skill 1 combo คู่กับการโจมตีปกติมันก็จะมีประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับผมแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ skill 1ของตัวละครนี้นะครับสามารถกดค้างได้ด้วยนะอย่างเช่นว่าเรากดค้างไปเนี่ยมันจะ ตุ้มแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราปล่อย skill 1แบบกดค้างไม่โดนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นปะมันจะเป็นอย่างนี้มันจะไม่ทำอะไรต่อเลยนะครับมันจะเป็นประมาณนี้ แบบนี้ บึ้ม นี่แน่ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill 1เนาะก็สามารถกดได้2แบบนะครับการกดครั้งเดียวเนี่ยมันจะกดได้ทั้งหมด3จังหวะนะครับก็คือจังหวะ1จังหวะ2นะครับจังหวะสุดท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนอีกแบบนึงนะครับคือการกดค้างเนาะพอกดค้างเนี่ยถ้าใช้โดนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของ skill 1นะครับแล้วก็ skill 1มันจะมีอะไรพิเศษอย่างหนึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่ามันมีการเข้าอีกโหมดหนึ่งด้วยนะครับถ้าเราใช้ skill 1โดนทั้งหมด3ครั้งนะครับมันจะเข้าโหมดอีกแบบหนึ่งนะครับที่จะสามารถกด skill 2ได้นะครับผมอีกแบบเนี้ยอย่างเงี้ย1 2นะครับ นี่เห็นไหมว่าพอใช้ skill 1โดน3ครั้งแล้วมันจะมี skill อีก2 skill โผล่ขึ้นมาเป็นแง่งที่อยู่ตรง skill 2นะครับผมในส่วนเนี้ยมันจะมีระยะเวลาบอกด้วยนะว่าเราสามารถอยู่ในโหมดนี้เนี่ยได้นานเท่าไหร่นะครับก็ดูที่ใต้หลอดเลือดนะครับมันจะเป็นหลอดสีเขียวๆอยู่นะครับถ้าหลอดสีเขียวๆหมดเนี่ยเราจะออกจากโหมดนั้นแล้วเราจะกด skill 2ที่มันเป็นแง่งออกมาครับเพิ่มไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นความสามารถเสริมแล้วกันของ skill 1นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนควรรู้เลย skill 1ของตัวละครนี้นะครับเวลาเราใช้ skill 1โดนนะครับผมในแบบนี้นะแล้วถ้าเราไม่อยู่ในระยะนี่เห็นไหมมันจะมีแบบว่าบอกว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับศัตรูอยู่ช่วงไหนนะครับประมาณนี้เห็นไหมมันจะเขียนบอกเลยว่าไอ้ลูกศรสีส้มไม่ใช่เขียนบอกมันก็อยู่นานสักระยะหนึ่งนะครับผมจะเหมือนนารูโตะโหมดเซียนประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็ดูอันนี้มีปะอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่น่ามีนะถ้าผมจำไม่ผิดเอ้ยอันนี้ก็มีนะครับอันนี้ก็มีด้วยนะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ความสามารถของ skill 1ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ skill 2ของตัวละครนี้นะครับผมเวลาเรากดใช้นะครับมันจะเป็นการปล่อยงูออกไปจับศัตรูแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ skill 2นะครับต้องระวังด้วยนะเราไม่สามารถใช้ จับศัตรูที่นอนอยู่ไม่สามารถงัดขึ้นมาได้นะครับผม ต้องจับศัตรูที่แบบว่าลอยอยู่เท่านั้นนะครับอยู่ในสถานะแบบว่า อย่างเงี้ยแบบ ไม่ใช่นอนพื้นนะแบบลอยอยู่แบบเนี้ยจับได้นะครับแต่ว่านอนพื้นเนี่ยไม่สามารถจับขึ้นมาได้อันนี้ต้องระวังไว้นะครับผมสำหรับการใช้ skill 2ในแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ skill 2เนี่ยมันสามารถใช้ combo คู่กับ skill 1ได้ด้วยนะครับก็คือกด skill 2ไปนะครับแล้วกด skill 1นะมันจะเป็นอย่างงี้ บึ้มนะครับผม โดยที่ skill 1เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าไม่อยู่ในสถานะใช้งานนะเราสามารถใช้ skill 1 skill 2ครั้งที่2แล้วก็กดแบบนี้ได้ต่อด้วยเห็นไหม ประมาณเนี้ย กด skill 1ไป2ครั้งนะครับแล้วก็กด skill 2แล้วก็กด skill 1อีกครั้งหนึ่งอะแบบนี้ก็ได้เห็นไหมมันก็จะสามารถทำได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้นะครับที่ทุกคนเห็นเนี่ยว่าทำไมมันเหมือนไม่มีจอดำที่แบบว่าเอฟเฟกต์อลังการนะครับก็เป็นเพราะว่าผมใช้ skill 1เนี่ย2ครั้งแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ามันโจมตีศัตรูโดนแค่ครั้งเดียวแล้วผมไปกดอย่างเงี้ยมันก็เลยช็อตเป็นอย่างงี้นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา กด skill 1ไปแล้วอะครับแล้วมันดันโจมตีศัตรูโดนครั้งเดียวหรือว่าศัตรูเนี่ยมีงูอยู่รอบตัวเพียงครั้งเดียวอะเพียงตัวเดียวอะ มันจะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราโจมตีศัตรูโดน skill 1เนี่ย2ครั้งนะแล้วศัตรูมีงูอยู่รอบตัว2อันน่ะแล้วกดอะเห็นเปล่ามันจะแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบอีกอย่างหนึ่งที่ เราควรรู้ไว้ว่าถ้าเราใช้ skill โดนศัตรู2ครั้งเนี่ยแล้วก็กด skill แบบเนี้ยมันจะแรงกว่านะครับมันจะดูแบบว่ามีเอฟเฟกต์กว่า <laughs> นะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราใช้ skill โดนศัตรูแบบครั้งเดียวนะครับแบบครั้งเดียวอย่างเงี้ยแล้วกดนะบึ้มอันนี้ในกรณีที่เราใช้งาน skill 1ไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ skill 2คู่กับ skill 1ที่ยังไม่โดนการใช้งานเลยเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะ ประมาณนี้แหละนะครับผมอันนี้ก็คือการ combo กับ skill 1นะครับในส่วนของ skill 2คู่กับ skill 1นะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับไอ้ skill 2เนี่ยมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือถ้ามิซุกิเข้าอีกโหมดหนึ่งเนี่ยมันจะมีแง่งของ skill ขึ้นมานะครับผม ถ้าเราใช้ skill ไปเนี่ยเห็นไหมมันจะ เป็นอย่างนี้เลยบึ้มประมาณนี้นะครับถ้าเรากดอันบนนะแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมก็ เป็นการปล่อยงู นะครับปล่อยงูอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็คือว่าถ้าผมแบบใช้ skill เนี้ยแป๊บนึงนะขอใช้นี่ก่อนโดนศัตรูปึ๊บแล้วผมเดินไปไกลๆอย่างเงี้ย มันสามารถแบบวิ่งไปหาศัตรูได้ด้วยนะ เห็นไหมมันสามารถวิ่งไปหาศัตรูได้ด้วยนะครับมันจะล็อกเป้าหมายเลยนะครับ ปึ๊บอย่างเงี้ยปึ๊บ เห็นปะ มันจะล็อกเป้าหมายนะครับผมแต่ว่าไอ้ skill เนี้ยมันไม่ถึงนะไอ้ skill 2ในแบบบนน่ะไอ้ที่แบบ วางมือขึ้นไปอ่ะอย่างเงี้ยมันไม่ถึงนะครับผมต้องใช้ skill ไอ้แบบข้างล่างเท่านั้นที่มันปล่อยงูแบบว่าดำดินเข้าไปอ่ะประมาณเนี้ย เนี่ย ต้องแบบนี้นะครับถึงจะแบบว่าถึงได้นะ เดี๋ยวลองดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวรอศัตรูลุกขึ้นมาก่อน แล้วผมก็จะปล่อยไปนะ เนี่ยเห็นปะมันก็จะไปถึงนะครับผมแต่ว่าถ้าเราแบบว่าใช้อีกแบบนึงเนี่ยมันไปไม่ถึง เรานะ ใช้ให้ดูปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมมันไม่ถึงนะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังไว้ในการเลือกใช้ skill นะครับว่าเราควรจะใช้ skill ไหนดีนะครับผมก็ในส่วนของ skill 1กับ skill 2ของตัวละครมิซุกิก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็น skill ultimate นะครับไม่มีอะไรมากนะกดใช้ปุ๊บมันก็จะโจมตีศัตรูนะ บึ้มแบบนี้เลย นะครับ ไม่สามารถต่อ combo ได้นะตัวนี้ไม่สามารถต่อ combo ได้ skill 1หรือ skill 2ได้เลยนะครับผมอันนี้เวลาใช้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผม บึ้ม นี่นะ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับก็ตัวละครนี้เนี่ยเข้าใจไม่ยากนะครับ skill ค่อนข้างเข้าใจง่ายแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับแล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับผมมีวิดีโอการเล่นจริงของตัวละครนี้ให้ทุกคนได้รับชมอยู่นะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมอยากจะฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Afterlife ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของตัวผมเองนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอการเล่นจริงกันได้เลยนะครับสำหรับตัวละครมิซึกิครับผม
第1回戦、戦闘開始。
さて、行くよ。
終わりだ。
今だ。当たりだね。
やるぞ。痛みはない。
ヘビミカ
終焉だ。燃え尽きろ。
勝負あり。
バカな。
第8問。
第2回戦、戦闘開始。
まだまだ。急く。
覚悟して。今度こそあなたを止める。この程度だ。
勝負あり。第3回戦、戦闘開始。
甘い。逃がさない。何？
そんな。うわっ、しまった。かまいたち。前方落ちにかか。勇者。全力でいくよ。よく見た方がいいと。今度こそあなたを止める。うわ。これでどうかな。
勝負あり。干渉。お前の実力はこの程度か。